โอเคครับโซโล่ไปนะ ดีนะ เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ Kitrito นะครับผม วันนี้ก็มาสอนการเดินเกมของ Allain นะ จะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ พร้อมแล้วก็ไปดูในเกมกันเลยฮะ อืม ตอนนี้เจอเป็นฟลอเรนติโน่นะครับ ก็เน็ตกระตุกแฮะ เฮ้ย buff buff เราจะโดนนะอย่างงี้ เน็ตช้าว่ะ ชิบหายแล้ว เน็ตช้านะ อุ้ยไปแล้วหนึ่ง โอ้ฟอเรนเขาได้เดินก่อนนะฮะ แล้วน่าจะตัวรอดได้อยู่ปะโอ้โห ไม่ได้แล้ว โดนปิดซะขนาดนั้น เฮ้ย เกินปุย อือฮึใจเย็นนะเพื่อน เฮ้ย สวยแบทแมน ได้แล้วแหละ ไม่ต้องสุดก็ได้ ตายหรอก โดนแบตเตอร์แรงไปขนาดนั้น อ่าฟอเรนหายนะครับ เราต้องบอกเพื่อนนะ วิธีกดโซโล่นะครับ ถ้าทีมตรงข้ามหายเราก็ต้องบอกนะ เดี๋ยวเพื่อนไม่รู้นะครับ เล่นโซโล่ถ้าทีมไหนได้ข้อมูลเยอะๆนี่ก็ได้เปรียบนะ ไปแล้วจ้า ต่างคนต่างเคลียร์ creep พอนะฮะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ยังไงก็ได้เล่น เฮ้ย พัตต้าขังสวยอันเนี้ย มาหน่อยเถอะ จริงต้องมาแล้ว สวยครับ จังหวะนี้เราเห็นเพื่อนมาซ้อนพอดีนะ นึกว่าจะไม่มา นึกว่าจะมาไม่ทันแล้วตอนแรก เฮ้ยทำไปเล่นไป โอ้โห เอาจริงๆไม่พุ่งก็ตายแล้วนะ ไม่น่าเลย เพื่อนรักไปนู่นแล้ว ทำไมไม่ฝะไม่ม่วงม่วงม่วงวะ ชอน น่าจะได้หรอก อืม ฟอเรนเขาไม่ค่อยกดดันผมเท่าไหร่นะ เหมือนว่าเขาจะเคลียร์เดินเคลียร์เดินอย่างเดียวเลยนะ ทั้งที่ตัวเขาก็ค่อนข้างจะกดดันผมได้ดีนะฮะ เขาน่าจะอยากเล่น teamfight มากกว่าหรือเปล่า โอ้แต่ข้างล่างเดือดชัด ขอกลางเลยแล้วกันนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนเล่นอยู่เราก็แท็กคลิปกลางไปเลยนะ timing จะได้ไม่เสียนะครับ โห ลาดคลิปสวยซะด้วย ฟอเรน ฟอเรนหายนะครับ ต้องตีบอกเพื่อน เพื่อนก็จะอุ้ย <laughs> เรียบร้อย กำลังจะบอกว่าเพื่อนก็จะรู้ข้อมูลนะฮะ ที่ไหนได้ ไม่เห็นซะงั้น ไม่เห็นที่เราติ๊กเฉย ไม่เป็นไรฮะ อืม โดนตอดไปยกหนึ่ง อะไรครับเนี่ย ต้นเกมเราไม่ค่อยสู้ใครนะครับ อุ้ย แรด เราจัด เกินปุยมุ้ย โอเค ได้ฟอร์เรน เฮ้ย ได้ปะน่ะ ไม่ได้นะ ไม่มีแบตเตอร์แรง อย่างนี้ได้บ้านปะวะ ต้องรอดูซูก้าอีกทีหนึ่ง ซูก้าน่าจะกลับบ้านแล้วมั้ง คิดว่านะ ถ้าไม่โดนเหลี่ยมอะนะ แต่ถ้าโดนเหลี่ยมก็อีกเรื่องนะครับ <laughs> โอเคครับ เราได้บ้านนะ โห ล่างเราก็แตกครับ อย่างนี้ เฮ้ย ไม่แตกด้วย วิบดันไม่ทัน สวย เฮ้ย แรดตึงอยู่นะ โอ้ย ฟอเรนไม่น่าดันต่อปะ เฮ้ย ดันต่อด้วย แย่ละ อุตส่าห์มาเคลียร์กลางให้ เฮ้ย ฟอเรนไม่ดันต่อด้วย ขอบคุณครับ อืม กลางเราแตกปะเนี่ย ไม่ได้ไปกันให้นะเพื่อน เฮ้ย สวย กันได้ด้วย น่าจะเป็นเมดด้วยแหละ ตีป้อมไม่แรงนะฮะ เฮ้ย แบทแมน เกินไป ลงไปเล่นอะไรคนเดียวตรงนั้นนะ ชิบหายแล้ว อย่างนี้กลางน่าจะแตกนะฮะ ฟอเรนมากับเรานะ เขาไม่กล้าเล่นเท่าไหร่แฮะ โอ้โห เพื่อนข้างล่างโดน เฮ้ย แต่ได้อยู่ แลกวิบ โอเคฮะ น่าจะได้กลางนะอย่างงี้ ถ้าไม่มีใครมากันนะ อืม แต่เสียบนแฮะ คุ้มปะวะ คุ้มแหละ เราไม่กล้าดันต่อนะ กลัวแพนด้านั่นไงว่าแหละ แต่ว่าแพนด้าลงล่างแฮะ ไม่เป็นไร เราไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ มันค่อนข้างเสี่ยงนะ ถ้าเราจะไปดันต่ออย่างนั้นนะ เพราะว่าเขาอาจจะซ้อนได้นะครับ แล้วก็มีฟอร์เรนด้วยนะ ซูก้าเม็ดส้มเหรอวะ ใช่เหรอ อือฮึ สวยเพื่อน อุ้ย ทอนโดนป่ะหายแล้ว ฟอร์เรนเขามุดนะฮะ อันนี้เราไม่รู้จริงๆนะ เขาเล่นช็อตปฏิหารดันบ้านเลยแล้วกันฮะ เฮ้ย ฟอร์เรนจะมาวะ ยังมาไม่ถึงหรอมั้ง เคลียร์คลิปได้อยู่ สองตัวข้างบนนะฮะ โอเคครับ เอามังกรก่อนนะ ลองโดนล้าก็พอฮะ ตัวเขามาอย่างเลย ยิ่งมี debuff อยู่เนี่ย ฟอร์เรนเป็นป่าวะ อืม ฟอร์เรนเงิน ห้าพันหกร้อย นะ เงินเรา หกพัน นะฮะ หนึ่งหนึ่งน่าจะสู้ได้นะ คิดว่า แต่ว่าไม่ ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ ถ้าเขาแบบ เออ ลำไวขึ้นมานี่ก็แย่อยู่นะ โอเค เอา carry เขานะ อุ้ย เมื่อกี้กระตุกอะไรวะ อุ้ย ไม่เอา ไม่เอา โอเค เห็นเพื่อนเรามานะครับเมื่อกี้ ก็เลยหันกลับมาสวนนะ ตอนนี้ผมว่าไม่ออกตัดเลือดดีกว่า หรือไม่ก็ออกเป็นชิ้นสุดท้ายเลยฮะ เน้นแรงไว้ก่อนนะ วาร์ปก่อนละกัน แต่ข้างล่างน่าจะได้ป้อมปะ คิดว่าน่าจะได้นะครับ เพราะวิปน่าจะเกิดมากันไม่ทัน ระวังนะครับ โอ้กะจะไม่ให้เขาหนีเลยนะเมื่อกี้ กด flicker ทำไมวะ เอาจริงๆก็ไม่น่ารอดแล้วนะ โอเคครับ ข้างล่างเล่นสวยนะฮะ อย่างนี้เราดันกลางเลยนะ เพื่อนจะได้ดัน creep หลายๆเลนนะครับ มาเพื่อน ตรงกลางมี creep เอ่อเราไปดันบนดีกว่านะฮะก็น่าจะไม่ได้กันละถอยมาก่อน ใจเย็นนะเพื่อนทำคลิปก่อนก่อนเล่นนะโอ้เป็นแมน ตอนนี้เราหนึ่งหนึ่งสู้ฟอร์เรนได้แล้วนะครับเงินเราห่างยักเงินเราห่างเยอะอยู่นะเล่นได้นะเพื่อน ทุบเรือใส่มันอ่ะอุ้ยชิบหายละเห็น โอเค ใจเย็นนะขอเคลียร์บนก่อนแมนนี่ก็ถ้าปิดใครไม่ตายก็ตายเองนะครับเออเรียบร้อยพูดไม่ทันขาดคำ ยังไม่จบประโยคเลยเพื่อน อุ้ย อืมแคลรี่เขายืนดีอยู่นะเฮ้ยเอาจริงดิ <laughs> โอ้ยแทนที่จะเมามังกรเพื่อนเอามังกรมาถอยมาหน่อยลดลงมาเอามังกรดีกว่านี่ก็จะหันกลับไปสวนอย่างเดียวเลย <laughs> ตามไม่ทันนะเนี่ยเอาจริง โอเคครับได้มังกรแล้วดาร์กด้วยไหม เอาจริงถ้าเราไม่เคลียร์เขาจะส่งฟอร์เรนมากันนะอุ้ยแพนด้าเจอทอนเรียบร้อยน่าจะรอดยากนะครับเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วตายทีละคนช่วงนี้ก็สภาพอากาศค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับอืมฮึเขาไม่เอา dark ด้วยเขาน่าจะตีกลางจบเลยนะเนี่ยกลางไม่มี creep ให้ดันฮะ โอเคเราฟอร์เรนให้เพื่อนเอาไหมนี่ โอเคครับได้ทุเรียนนะอย่างเงี้ย เฮ้ยสวยทอน โอเคเราเล่นแค่นี้พอนะฮะเมื่อกี้อะไรไม่รู้ <laughs> น่าจะได้นะครับ dark เนี่ยไม่น่าจะโดนแย่งหรอกมั้งถ้าโดนแย่งนี่ก็โกรธอยู่นะเออจะได้อยู่แหละได้ปะวะ เบิร์ดตายปะน่ะไม่ตายตายเองนั่นน่ะบอกเลยเรียบร้อยเสียแบทแมนไม่ได้แพนด้าด้วยนะเนี่ยจะไปเล่นไปโอ้โหแล้วเสีย dark ด้วยเพื่อนไม่น่าเล่นเลย เอาดิ โอเคครับ โอ้ปิดสี่ตัวเลยนะแพนด้าตัวเดียวเนี่ยเกินปุยมุ้ย <laughs> ระวังนะระวังนะครับถอยถอยถอยเขาเยอะนะน่ะโอ้โหเอาจริงดิเรียบร้อยทอนแตก เฮ้ยแต่ว่าอาต้าเรา ยืนได้นานอยู่นะ แต่ว่านานแค่ไหนก็ชนะใจเธอไม่ได้นะครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยซื้อเกิดไว้นะฮะ แบทแมนรีบไปเพื่อนถ้าตายกูว่าแล้ว ตายมาไม่คุ้ม เอาจริงโซนโซนให้เพื่อนนะฮะ มีฟิกเปล่า โอเค โย้ยดึงไม่โดนอะไรครับเนี่ยโทษทีพี่มันพริ้วเปล่าหรอก โอเคฮะเราซื้อก่อเกิดเลยนะ อย่างนี้สวยได้ป่ะเพื่อนต้องได้แล้วเนี่ย แรดฝากทีตรงนี้เราก็ดันเลนไปเลยนะเอ้ยเอาปะล่ะสิบวิเพื่อนเมียติ รับรับรับไอ้นี่ให้หน่อยรับช็อตให้หน่อย อือหือ เกินปุย อืมเกินไปเจ้าทอนเราอย่างเดียวเลย เขาโฟกัสไปที่ทอนเรานะฮะ ซื้อเขียวไว้ อือหือจบได้ปะเนี่ยสิบวิ ทันแหละผมว่าทัน ตีบ้านเลยแล้วกันฮะ อู้โอเคครับจบแล้ว ก็ประมาณนี้นะ การเล่นตึงอยู่นะฮะ โอเค ได้ Legendary เอาละครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ไว้เจอกันครับผม บาย